เชื่อว่าภาพนี้เนี่ยคุณแม่คุณป้าคงคุ้นตานึกย้อนวัยถึงสมัยเด็กๆที่เคยเล่นขายขนมครกกันแน่ๆแต่บอกเลยครับว่าร้านนี้เนี่ยไม่ได้มาขายเล่นๆนะครับจากช่างทองทำจิวเวลรี่ที่ธุรกิจล้มละลายมีหนี้ท่วมหัวแต่เพราะขนมครกนี่แหละครับที่ทำให้ลุงเปียกป้าน้อยปลดหนี้และลืมตาอ้าปากเลี้ยงครอบครัวมาถึงทุกวันนี้ได้เรียกว่าเป็นวิกฤตใหญ่ในชีวิตของลุงเปียกเลยล่ะครับต้องเดินหน้าลองทำอาชีพใหม่ทนสารพัดคำดูถูกแต่ถ้าอยากรู้ว่าทำไมอยู่ดีๆถึงกลายเป็นขนมครกพลิกชีวิตล่ะก็มันมีที่มาครับ
มาแล้วจ้าคนทำแป้งสวัสดีป้าน้อยนะคะ
สวัสดีค่ะ
ป้าน้อยจ๋าเมื่อก่อนเนี่ยที่ขายขนมครกช่วงแรกๆอ่ะก็คือขายเป็นใส่กระทงขาย
ค่ะ
กระทงละห้าบาทอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วแต่เขาอยากทานสิบบาทเขาก็จะ
อ๋อ อ่ะแล้วแต่แล้วทีนี้ทำยังไงถึงอยู่ๆขายดิบขายดีขึ้นมาได้คะแม่
ใครๆก็บ่นว่าถ้าเธอได้ป้ายหม่อมนะเธอจะขายดีก็
ก็เลยตัดสินใจ
ไปหาหม่อมถนัดศรีเจ้าป้าย
จะไปหาหม่อมถนัดศรีด้วยตัวเองแล้วป้าน้อยไปตอนนั้นน่ะได้เจอหม่อมไหม
ค่ะ เจอค่ะ
หม่อมว่ายังไงคะ
กินไปพบเขาก็บอกว่าขนมครกเองอ่ะมันไม่ใช่แบบนี้
เอ้า
มันต้องใส่แต่หัวกะทิแล้วก็เอาแจกน้ำตาลทรายจุ่ม
คือตอนนั้นมันยังไม่ได้เป็นแบบนี้เหรอะคะอ๋อ
ไม่เป็นค่ะโอ้ต้องสามสิบกว่าปีแล้วนะลูกค่ะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็เถียงหม่อมว่าท่านถ้าให้น้ำตาลทรายกับเด็กวัยรุ่นที่จะถึงเนี่ยมันไม่เอาหรอกเราต้องปรุงให้มันเสร็จเรียบร้อยเลยแล้วก็
เออ แล้วท่านว่าไงให้ป้ายเลยไหม
ไม่ให้
อ๋อ
ก็เลยบอกให้ไปมาบุญครองเป็นซุปเปอร์เลยซุปเปอร์เลยครั้งแรกที่มาบุญครองเปิดอะค่ะ
มาบุญครอง ค่ะ
ไม่เอาไม่เอาจะเอาป้ายไม่เอามาบุญครอง
แล้วยังไงหม่อมหม่อมหวานล้อมยังไงถึงยอม
ด่าเลยค่ะไม่ได้หวานล้อมก็บอกว่าทำไมทำไมเอ็งโง่อย่างนี้เอาเงินก่อนสิลูกไอ้ป้ายอย่าเพิ่งเอา
อ๋อ อ๋อแล้วตอนนั้นทำยังไงถึงตัดสินใจไปขายที่มาบุญครองได้
เขาหล่ามา <laughs> เราไม่ต้องลงทุนเลยค่ะมาบุญครองให้หมดทำบูธทำที่ดูดควันทำ
ค่ะ อ๋อ
ทำทุกอย่างค่ะ
แล้ววันที่ไปขายที่มาบุญครองวันแรกเป็นยังไงป้าน้อย
เดี๋ยวเป็นลมไปเลย
หมดตั้งแต่กี่โมงตอนนั้นอะ
หมดกี่โมงพ่อจ๋า
เปิดสิบโมงเที่ยงคือหมดแล้วแค่ขนมครกอย่างเดียวจนสามารถปลดหนี้ได้เลยอ่ะกี่ปีคะป้าน้อยถึงปลดหนี้
หกปีค่ะ
หกปีใช้หนี้หมดเลยเรียกได้ว่าขนมครกของเราพลิกชีวิต
ใช่ค่ะ
ให้กลับมายืนได้อีกครั้งหนึ่งเลยไหมป้า
ใช่ค่ะ
โอ้โหถือเป็นการพลิกชีวิตอีกครั้งของป้าน้อยกับลุงเปียกเลยก็ว่าได้นะครับเนี่ยว่าแต่ขนมหลักสิบสูตรโบราณหนึ่งร้อยปีของป้าน้อยอร่อยแตกต่างจากเจ้าอื่นยังไงถึงกลายเป็นขนมครกเงินล้านได้แบบนี้น้องไม่ต้องจ๋าขอสูตรมาให้คุณผู้ชมไว้ลองทำขายบ้างได้ไหมล่ะครับ
ป้าน้อยขอเลยแล้วกันสูตรเคล็ดลับทำขนมครกก็คือเริ่มจากแป้ง
ค่ะ เอาแช่ข้าวก่อนถ้าทำโลนึงก็แช่โลนึง
ป้าน้อยเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปซื้อแป้งสำเร็จรูปเหรอ
ไม่ซื้อค่ะนี่เขาของแท้เนี่ยแป้งเนี่ยค่ะข้าวสารมาแช่แล้วก็ใส่ข้าวสวยลงไป
ข้าวสวยคือข้าวสุก
ค่ะข้าวสุก
ใส่ข้าวสารแล้วข้าวสุก
ค่ะแล้วก็สุดท้ายก็ใส่มะพร้าวค่ะ
มะพร้าว
ค่ะ
แล้วก็เอาไป
โม่ค่ะ
แล้วก็ออกมาเป็นแบบนี้เลยเหรอคะแม่
ใช่ค่ะ
อ่ะได้ส่วนของแป้งแล้วนะป้าน้อยเนาะ
ค่ะ
กะทิกะทิ
กะทิก็ไปซื้อจาก อัมพวาค่ะ
ทำไมเราต้องใช้มะพร้าวจากแถวบ้านแพ้วแถวดำเนินสะดวกอัมพวา
เพราะว่ามันเป็นสองน้ำไงคะน้ำเค็มกับน้ำกร่อยแล้วมันจะ
น้ำ
มะพร้าวมันจะอร่อยมาก
อ๋อคือเป็นน้ำเค็มกับน้ำจืด
ไม่ ค่ะ
เขาเรียกว่าเป็นน้ำกร่อยตรงนั้นมันจะทำให้
น้ำกร่อยค่ะ อร่อย
มะพร้าวอร่อย
พี่หมอนตอกมะพร้าวให้แม่เพราะว่าแม่แก่แล้วทำไม่ไหวโอ้สาวอยู่
ค่ะ เออแม่สาวอยู่ แม่สาวอยู่แต่แม่ทำมาเยอะแล้วเออ
ทำเยอะแล้วเบื่อเบื่อ
แล้วก็พอได้มะพร้าวมาก็มา
ให้ลูกสาวทำมะพร้าวเสร็จแล้วแม่ก็ขูดมีมีเครื่องขูดแบบตลาด
ขูด ขูด ขูดเหมือนมะหมี่ไหม
ไม่เหรอมะหมี่ไม่มะหมี่ไม่สวยเหมือนเขา
เอ้ย เอ้ ยต้องมาคั้นเองเหรอ
ใช่ลูก
ว้าย
เนี่ยตรงนี้ใครทำได้ก็เอาไปทำเถอะ
เอาจริงนะทำกินเองยังเหนื่อยเลยอะ
ใช่ค่ะ
ก็อ่ะได้มะพร้าวขูดมาก็คั้น
ค่ะ ค่ะ
เอาหัวกะทิ
ใช่ค่ะ
หัวกะทิต้องปรุงต้องอะไรไหมคะแม่
ปรุงสิลูกไม่ปรุงมันจะอร่อยใส่น้ำตาลปี๊บโลโลเอ้ยน้ำตาลทรายค่ะ
ค่ะ น้ำตาลทราย
โลครึ่ง
ค่ะแล้วก็
ค่ะแล้วก็เกลือถ้วยเศษหนึ่งส่วนสี่ค่ะ
เกลือกับน้ำตาลอันนี้ในในหัวกะทิ
ค่ะแล้วก็คน ค่ะ
แล้วในแป้งเราปรุงรสยังไงคะแม่
ก็ใส่เกลือครึ่งเศษหนึ่งส่วนสี่แล้วก็ตัดครึ่งค่ะ
ค่ะสมัยก่อนทำยังไงตอนนี้ก็ยังเหมือนเดิมทุกอย่าง
เหมือนเดิมค่ะ
หลังจากลุงเปียกป้าน้อยปลดหนี้ได้ก็เลยตัดสินใจกลับมาทำร้านเล็กๆง่ายๆขายกันที่ถิ่นเก่าอย่างบ้านหม้อที่คุ้นเคยและก็ขายกันมาเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้เลยล่ะครับ
นอกจากสูตรเด็ดเคล็ดลับที่ล้วงมาจากป้าน้อยเมื่อกี้แล้วนะคะอีกหนึ่งเคล็ดลับที่แบบไม่เคยเห็นที่ร้านไหนมาก่อนก็คือที่เนี่ยเขาเป็นขนมครกสูตรไร้น้ำมันเฮ้ยแล้วเป็นเตาดินเผาไร้น้ำมันแล้วมันจะไม่ติดเตาเหรออ่า ลุงเปียกเขาบอกว่าใช้นี่ค่ะเจ้านี่ผงอันนี้คือผงอะไรลุงเปียกขอดูหน่อย
ผง ชันครับ
ผงชันผงชันนี่มันคืออะไรอะคะ
มันคือยางไม้ลูก
ยางไม้ไม้อะไรคะ
ต้นจิก
ต้นจิกมันหน้าตาแบบนี้เลยเหรอคุณลุงมันหน้าตาแบบไหนอะอันนี้เหรอ
มันมีเป็นก้อนมาลูก ใช่ลูกอุ้ย
เนี่ยมันลงไปแล้วมันละลายเลยเหรอคุณลุง
ละลายเลย
อ๋อแล้วแล้วอันนี้คือลักษณะของยางไม้ต้นจิกถ้าคือหล่นอยู่ข้างทางก็คือไม่รู้คิดว่าก้อนหินแต่นี่คือยางไม้ที่เป็นสูตรเด็ดเคล็ดลับของร้านนี้นะแล้วทำให้ลุงเปียกก็คือขายสูตรนี้มาตั้งแต่ต้นโดยไม่ใช้น้ำมันไม่ใช้น้ำมันพืชไม่ใช้น้ำมันอะไรเลย
ไม่ใช่เลย
ได้มาแบบนี้คุณลุงทำยังไงต่อมันถึงเป็นผงอะ
เอามาทุบลูก
เนี่ย
ใช่
แล้วก็เวลาจะทำขนมครกก็คือทำยังไงคะคุณลุง
ก็
โรยคือพอมันโดนความร้อนมันจะละลายอ่ะ
ละลายแล้วเราก็ผ้าเนี่ยทำความสะอาด
เฮ้ยคุณลุงมันมีกลิ่นน่ะ
มันหอมนะหอม
เฮ้ยมันเป็นกลิ่นหอมมากงั้นไม่ต้องขอลองทำเลยได้ไหม
โอ้โหโถ น้องใบตองครับนี่จะมาเป็นลูกมือหรือจะมาเป็นตัวป่วนล่ะครับเนี่ยแม่งั้นพักการทำไปทานดีกว่าครับ
อืมอันนี้อุ่นๆแล้วอุ่นกว่านี้หน่อยได้ไหมร้อนอยู่ จะบอกคุณผู้ชมว่ามันอร่อยมาก คือขนมครกที่เนี่ย มันมีความกลมกล่อมหวานมันเค็มครบสามรสเลยแล้วที่สำคัญ มันหอมคุณผู้ชมด้วยความว่ามันอาจจะทำด้วยเตาถ่านหรือว่าเตาเผาหรือกลิ่นชันไม้อะไรต่างๆเนี่ยแหละมันทำให้ขนมครกที่เนี่ยมันมีความหอมที่เป็นเอกลักษณ์และรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์เป็นแบบประสบการณ์ใหม่ในการกินขนมครกอันนี้มันละมุนอ่ะเอาจริงขออีกคำแล้วกัน อืม อร่อยมาก อ่ะฟังเรื่องราวชีวิตโหคนสู้ชีวิตจริงๆทั้งของป้าน้อยทั้งลุงเปี๊ยกกว่าจะมาถึงทุกวันนี้มันไม่ได้ง่ายเลยนะคะก็เลยอยากจะให้ป้าน้อยให้กำลังใจสำหรับใครหลายๆคนที่กำลังเจอกับวิกฤตอยู่
อย่าท้อนะลูกตั้งใจทำให้ดีๆทุกอย่างก็จะดี
ก็คืออย่าท้อ
อย่าท้อแล้วก็ทำก็ต้องทำจริงๆนะทำต้องทำอร่อยจริงๆ
วันนี้ต้องขอบคุณลุงเปี๊ยกกับป้าน้อยมากๆเลยนะคะ
ครับผมครับ
สละเวลามาแบบบอกสูตรเด็ดเคล็ดลับความสำเร็จในวันนี้อ่ะใครมีโอกาสแวะเวียนมาลองกันได้นะจ๊ะเดี๋ยวช่วยป้าน้อยกับลุงเปี๊ยกแคะต่อก่อนไม่รู้ช่วยหรือเป็นภาระก็ไม่รู้ตอนนี้
ครับ